ลองดูเลยแบบลองทั้งๆที่เรากลัวนั่นแหละ แล้วเราจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันแบบก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเออแต่แค่แบบเรายังไม่เคยลองเฉยๆอืม สวัสดีครับ ผมชื่อกรณ์ทับทิมศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธอ่าทำงานเป็น Data Analysis นะอ่าเรียน Globish คลาส จี หนึ่ง อยู่ครับตอนนี้ มันเกิดขึ้นแบบตอนทำงานแล้วแบบเราต้อง research เยอะแล้วก็บางทีแบบภาษาอังกฤษมันใช้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วเราแทบจะไม่รู้ภาษาอังกฤษเลย ก็เลยรู้สึกว่าเออจุดนี้แบบเราน่าจะต้องแบบพัฒนาก็เลยแบบลองมาลงเรียนดูครับ ก็มีหลายจุดครับ ถ้าเกิดแบบในเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วไปก็คืออาจจะเป็นดูหนังหรือว่าไปในที่ที่แบบมันเป็นป้ายหรือเป็นอะไรที่แบบมันเป็นภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราไม่เข้าใจมันเป็นจุดแรกที่แบบเราน่าจะต้องพัฒนาด้านนี้กับอีกอันหนึ่งก็คือตอนทำงานเราต้อง research เว็บต่างชาติค่อนข้างเยอะแล้วนั่นก็เป็นอีกจุดที่แบบว่าว่าน่าจะต้องพัฒนาครับ ก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าไม่เคยใช้ภาษาอังกฤษมาก่อนเลยตั้งแต่แบบออกนอกห้องเรียนมาอะไรเงี้ยก็อันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ได้คุยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆถ้าเต็มสิบก็น่าจะได้หนึ่งไปเลยเราสื่อสารไม่ค่อยได้จริงๆ ถ้าที่เรียนมาสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ คือเรารู้สึกว่าเราอาจจะยังพูดใช้คำอะไรยังไม่ถูกต้องแต่รู้สึกว่าเรากล้าพูดมากขึ้นแล้วก็พวกคำศัพท์ต่างๆที่แบบเราเคยเรียนมาสมัยเรียนอะไรเงี้ยมันแบบมันก็ผุดขึ้นมาได้เร็วมากขึ้น เท่าที่จับได้ก็คือเราเราอ่านภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้นโอแบบ get ประโยคภาษาอังกฤษได้แบบง่ายขึ้นอะจากเมื่อก่อนที่แบบเราไม่รู้เลยเราต้องแบบ search dict ตลอดอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราพอจะจับได้ว่าไอ้ประโยคนี้ความหมายอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการลงเวลาเรียนก็คือแบบเราจองได้หลากหลายมากๆแล้วก็แบบเรื่องโค้ชที่ให้เลือกเยอะมากแล้วก็โค้ชแต่ละคนที่แบบผมลองเรียนมาก็รู้สึกว่าเขาแบบมีความกันเองแล้วมีความแบบใส่ใจมากๆ ถ้าเกิดรู้สึกว่ากลัวยังไม่กล้าอะไรเงี้ยอยากให้แบบลองดูเลยแบบลองทั้งๆที่เรากลัวนั่นแหละแล้วเราจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันแบบก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเออแต่แค่แบบเรายังไม่เคยลองเฉยๆ